สวัสดีครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนเริ่มการสร้างเทมเพลตนะครับ เทมเพลตหมายถึงรูปของหน้าเว็บเพจที่ใช้เป็นแม่แบบของเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล หรือเว็บเพจหน้าอื่นๆ เพื่อสะดวกในการควบคุมหน้าเว็บเพจในแต่ละหน้า การเริ่มการทำงานนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นำเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์ใดก็ได้ ซึ่งในขณะนั้นนะครับเป็นไฟล์ที่ว่างเปล่า คือยังไม่มีข้อมูลอยู่ข้างในนะครับ ในตัวอย่างนี้ขอดับเบิลคลิกที่ไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นสังเกตแถบชื่อไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล ดังภาพนะก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ให้เป็นไฟล์ template โดยไปคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วไป save as template จากนั้นบันทึกไฟล์หรือเซฟไฟล์ให้คำสั่งดังภาพนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ template ว่า เอส เอ็น วัน นะครับ ดังภาพที่ข้อที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเจอกรอบโต้ตอบให้คลิกตอบ yes นะครับเมื่อทำการตอบ yes แล้วนะครับ ก็ไปคลิกที่ refresh นะครับ เครื่องมือที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ จะปรากฏโฟลเดอร์ย่อย template ดังภาพนะครับ อยู่ตรงนี้ ภายในโฟลเดอร์ย่อย template นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่เป็น template ก็คือ เอส หนึ่ง ดอท ดับเบิลยู ที นะครับ